สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะค่ะในเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทค่ะที่ครม.ได้มีมติเห็นชอบในหลักการไปแล้วเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 ค่ะมาดูว่าผู้มีสิทธิ์ที่จะได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเป็นใครบ้าง และอะไรที่ซื้อได้อะไรที่ซื้อไม่ได้ นะคะค่ะมาดูค่ะในส่วนของเงินดิจิทัล 10,000 บาท ค่ะตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลในชุดปัจจุบันนะคะค่ะผู้มีสิทธิ์ค่ะผู้มีสิทธิ์ก็คือประชาชนที่ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน มีสัญชาติไทย อายุเกิน 16 ปีณเดือนที่มีการลงทะเบียนนะคะ ค่ะไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี ค่ะมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันแล้วไม่เกิน 500,000 บาทค่ะอันนี้ก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินดิจิทัล 10,000 บาท ค่ะมาดูว่า สินค้าที่เงินดิจิทัล 10,000 บาทซื้อไม่ได้ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตมีอะไรบ้างไปฟังกันนะคะคร่าวๆก็คือจะมีในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบกัญชากระท่อมค่ะพืชกระท่อมผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาตินะคะค่ะก็เงื่อนไขการใช้จ่ายเงินดิจิทัลมาดูเงื่อนไข ค่ะเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินดิจิทัล 10,000 บาทค่ะก็กำหนดเงื่อนไข เป็นไปตามเงื่อนไขดังนี้ค่ะใน ระหว่างค่ะเป็นระหว่างประชาชนกับร้านค้าค่ะระหว่างประชาชนกับร้านค้าก็จะมีการ ใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ ระดับอำเภอ878อำเภอค่ะการชำระเงินต้องเป็นแบบพบหน้า ค่ะกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านขนาดเล็กที่รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้าค่ะไม่รวมห้างค้าปลีก ค่ะห้างค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่นนะคะค่ะมาดูในระหว่างร้านค้ากับร้านค้าค่ะระหว่างร้านค้ากับร้านค้า เงื่อนไขที่ 2 ก็คือร้านค้าที่สามารถรับการใช้จ่ายจากร้านค้าไม่มีการกำหนดเงื่อนไขเชิงพื้นที่และขนาดของร้านค้าค่ะการลงทะเบียนค่ะการลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทค่ะซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาระบบนะคะขณะนี้อยู่ในกระบวนการการพัฒนาระบบค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำเว็บไซต์ระบบการลงทะเบียนและระบบการตรวจสอบคุณสมบัติของประชาชนและร้านค้าค่ะระบบการใช้จ่ายเงินระบบการชำระเงินระบบ การตรวจสอบธุรกรรมค่ะโดย พัฒนาให้สามารถใช้ได้กับธนาคารอื่นๆนะคะค่ะก็อันนี้เป็นการลงทะเบียนค่ะซึ่งมติครม.เองเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 ค่ะที่ผ่านมาค่ะก็ การลงทะเบียนค่ะการลงทะเบียนค่ะนโยบายของทางรัฐบาลค่ะก็จะมีให้พี่น้องประชาชนและร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการภายในไตรมาสที่ 3 ของปีงบประมาณ 2567 ค่ะไตรมาสที่ 3 ของปีงบประมาณ 2567 ค่ะก็จะอยู่ในช่วงของเดือนเมษา ถึงเดือนมิถุนายน 2567 นะคะไตรมาสก็คือ 3 เดือนค่ะเมษาพฤษภามิถุนายน 2567 ค่ะและจะเริ่มใช้จ่ายภายในไตรมาสที่ 4 ค่ะไตรมาสที่ 4 ของปีงบประมาณ 2567 ค่ะคือในช่วงของ 3 เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมค่ะสิงหาคมค่ะสิ้นสุดปีงบประมาณก็คือเดือนกันยายน 2567 ค่ะจะเป็นไปได้หรือ ไม่เป็นไปได้อย่างไรค่ะก็ต้องรอติดตามนะคะรอติดตามเพราะว่าทางครม.คณะรัฐมนตรีค่ะท่านก็เห็นชอบในหลักการไปแล้วท่านเห็นชอบในหลักการไปแล้วค่ะแต่ณปัจจุบันค่ะก็มีในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะก็มีทำหนังสือทักท้วงอะไรก็ว่ากันไปนะคะความเป็นไปได้จะเป็นไปได้มากแค่ไหนค่ะท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังจะแสดงความคิดเห็นค่ะใต้คอมเมนต์ค่ะก็ จะเป็นไปได้ไหมเงินดิจิทัล 10,000 บาทจะได้ใช้ในเร็วๆและจะลงทะเบียนในเร็วๆนี้นะคะค่ะทุกคำถามทุกคอมเมนต์ค่ะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้พอน้อยเองก็ต้องกราบลาไปก่อนนะคะค่ะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ